โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาเจออีกครั้งแล้ว หลังจาก part ที่แล้วนะครับ ที่เรา ไปช่วยเจ้าจ้อจื้อจี้นะครับกำจัดคนชั่ว ที่หมู่บ้านชาวประมงนะครับ วันนี้เราเข้ามาสู่ map ปกติกันแล้วนะครับผม ตอนนี้เราดูอยู่ที่ด่านจี้หมิงนะครับผม โอเคครับ ภารกิจของเราต่อไปก็คือฟังคำแนะนำของฉี่หยีฉี่นะครับ นั่นคืออาแปะฉี่นี่เองนะครับผม ปึ๊บ เออจอมยุทธเสาคิดจะไปไหน เสียงร้องทักทาย เอออาแปะ ข้าน้อยเพิ่งจะเข้าสู่ยุทธจักรเป็นครั้งแรก มีหลายเรื่องที่ยังไม่เข้าใจ จึงอยากให้ท่าน ท่านลุงช่วยแนะนำด้วย ปับ โฮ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  ไม่กล้าไม่กล้า ข้ากับพวกก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกนะ ในเมื่อจอมยุทธอยากจะถาม ข้าก็จะอธิบายให้ฟัง <laughs> แปะ ขอบคุณมากจริงๆ ข้าจะฟังให้เต็มที่เลย ก่อนที่ยังไม่มีชื่อเสียงนะ ก็จะยังเข้าสำนักต่างๆเพื่อคารวะอาจารย์ เรียนวรยุทธ์ เพิ่มความสามารถให้ตัวเองได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือการได้รับการดูแลจากศิษย์พี่ในสำนัก ทำให้ท่องในยุทธภพได้อย่างสบายกว่าเดิม จอมยุทธจะลองดูก็ได้นะ <laughs> ฮะ ได้ยินว่าสำนักต่างๆก็มีกฎอย่างเข้มงวดในการรับลูกศิษย์มาก ข้าว่าข้าไปฝึกฝนเพิ่มอีกหน่อยดีกว่า <laughs> จอมยุทธน้อยพูดถูก ถ้าจอมยุทธน้อยมีข้อสงสัยอื่นสามารถสอบถามข้าได้หมด ถ้าข้ารู้จะตอบเจ้าแน่นอน ตกลง ขอบคุณมาก โอ้ย เหนื่อย รู้สึกเหนื่อย รู้สึกหิว ท้องก็ร้อง โอเคครับ คลิกขวาเพื่อเรียกม้า ปึ๊บ อ๋อ โอเคเราได้ ม้ามาหนึ่งตัว โอ้โห พยศด้วย ฉันได้อะไรมาเนี่ย ไรชื่อเสียง ชื่อเหมาะกับฉันเสียเหลือเกิน เช ฉันมีนกกระพริบด้วย โอ้โห เหมือนใครส่งอะไรมามากมาย ฉันจะรับของให้หมดก่อนแล้วกันนะเจี๊ยะ โอเคครับ เราไปหาลุงฉี่กันต่อเลยดีกว่า <laughs> จอมยุทธสาวคิดที่จะไปอยู่ไหน เสียงร้องทักทายฮะ ทำไมข้ารู้สึกหิวจังเลย นี่เป็นเพราะคำว่าค่าอิ่มต่ำเกินไป ค่าความอิ่มคือหนึ่งในคุณสมบัติพื้นฐานของตัวละคร จะใช้ปุ่มลัดซีอัตโนมัติเปิดหน้าคุณสมบัติตัวละครได้ จากนั้นจะมองเห็นความอิ่มที่จะลดไปตามกาลเวลา <laughs> อืม ข้าเข้าใจแล้วแปะ หิวโซ ตอนนี้เจ้าลองตรวจดูค่าความอิ่ม ถ้ามีตรงไหนที่ไม่เข้าใจ ค่อยมาถามข้าใหม่ อ๋อ โอเคครับ กด กด ซี นะครับผม อันนี้คือค่าความอิ่มของเรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เต็ม ห้าสิบ หนึ่งเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮ้อ อาแปะฉี ท่านลุง ไม่ทราบว่าความอิ่มมีผลกระทบยังไงต่อข้า ว่าความอิ่มมีความสามารถในการฟื้นฟูกำลัง และกำลังเป็นสิ่งที่ต้องใช้ในการทำกิจกรรมดำรงชีวิต หากค่าความอิ่มต่ำเกินไปจะไม่ดี เมื่อค่าความอิ่มลดลงศูนย์จะทำให้ส่งผลกระทบต่อค่าเลือดลม เมื่อมีค่าความอิ่มมากกว่า หนึ่งร้อย ขึ้นไป และท่านเป็น วี ไอ พี ยุทธจักร ยังสามารถทำให้ฟื้นฟูเลือดลมและกำลังได้ด้วย ถ้างั้นข้าจะฟื้นฟูความอิ่มได้อย่างไร วิธีฟื้นฟูความอิ่มก็คือการกินอาหาร ข้ามีมันโถอยู่เล็กน้อย จอมยุทธเอาไปกินเถอะ ส่วนอาหารอื่นจะได้จากการประกอบอาชีพรายวัน เจ้าลองไปทำความเข้าใจกับอาชีพประจำวันดูสิ อ่า ขอบคุณท่านมาก โอเคครับ เราได้มันโถมาหนึ่งอันนะครับ กดกินเลยดีกว่าเชฟ เฮ้ย มันโถของแปะช่างอร่อยเหลือเกิน ตอนนี้ความอิ่มเป็นร้อยห้าสิบเลยนะครับผม อันนี้เราได้อะไรมาครับ เราจะกดใช้หมดเลยนะครับผม ปรับ ปรับ อ่า ของขวัญจอมยุทธใหม่ แป๊บ ฉันได้ยาเปลี่ยนเส้นเอ็นมาด้วย แต่ฉันยังใช้ไม่เป็น อ้าว อะไรวะ ฉันคืออะไร ฉันจะใช้ให้หมดเลย จึบ โอ้โห พอเราใช้แล้ว เลือดขึ้นนะครับ ปรับ ปรับ นี่คืออะไร อ๋อ เหมือนเป็นยาฝึกปราณนะครับผม ของขวัญจอมยุทธเล่ร่อน อะไรวะเนี่ย ฉันไม่รู้ ฉันเรียนให้หมด อ๋อ นี่มันให้ของขวัญมาเยอะเหลือเกิน โอ้โห มีหมี่ปลาทอดน้ำแดง ยาเปิดเก้าทวาร ยาเม็ดอัดสามเท่าหลอมรวม ฉันได้ยาอะไรเนี่ยฉันจะใช้ให้มันหมดเลย ห่อของขวัญเติบโตยุทธจักร มันคืออะไรกันนะ อ่าเราเหมือนได้เสื้อมาใหม่ตัวนึงนะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้เลยดีกว่าโอ้โหเข้ากันดีกว่าเราแน่นอนครับ ฉันดูหล่อขึ้นมาเลยทีเดียว นี่อะไร ชุดไร้กังวล นี่ครับมี quest ต่อไปแล้วก็คือสามารถไปหาจิ้นจงเหลียงเพื่อทำความเข้าใจในอาชีพ โอ้ย โบราณว่าไว้เมื่อพยายามแล้วต้องได้สิ่งตอบแทนแน่นอน ในเมื่ออันธพาลและผู้มีความรู้มากมายสามารถเห็นได้ทั่วไป การฝึกฝนต่างๆในชีวิตก็ไม่อาจที่จะมีจุดสิ้นสุดได้เช่นกัน ภารกิจมาใหม่นะครับคือภารกิจหิวโซสองเชียบ อยากรู้อาชีพต่างๆสามารถมาหาข้าได้หมดข้าจะชี้แนะเจ้าเองอืมข้าเข้าใจแล้ว สามารถกลับไปหาคนรถอ๋อนี่เราก็เราจะกลับไปหาแปะชี้อีกรอบหนึ่ง หลายวันมานี่สำนักต่างๆกำลังรับสมัครศิษย์กันยกใหญ่ หากเจ้าอยากคารวะอาจารย์ เรียนวรยุทธ์เรียนยุทธ เรียนยุทธไม่รู้ว่าจอมยุทธจะอยากฟังข้าพูดหรือไม่อย่างนั้นต้องรบกวนด้วยนะแปะชี้ ไปหาคนรถครับ จอมยุทธสาวคิดจะไปที่ไหน แปะชี้ข้าอยากสอบถามเรื่องเกี่ยวกับสำนักใหญ่หรือคนต่างๆชิบ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าของ สำนัก ใหญ่นะครับทั้งแปดแล้วก็สำนักย่อยอีก สาม สี่ ห้า หกเราดูอันที่อันแรกเลยดีกว่า สำนักเส้าหลิน ว้าว เอ้สำนักต่อไปนะครับคือบูตึงอ๋อที่เราเบิกใช้เบิกใช้เก๊กไปเมื่อกี้นี่เอง สำนักต่อไป สำนักงอใบต้องเป็นผู้หญิงอ่ะชิบหายเข้าไม่ได้ โอ้โหสำนักนี้มันโดนใจเราจริงๆเลย มันเหมาะกับเราจริงๆ เรามันพวกยาเจียว สำนักต่อไปนะครับคือ หมู่ตึกบัณฑิต เชื่อ นี่มันคนมีตังค์ชัดๆสำนักไปครับคือสกุลถัง อ๋อ สำนักแห่งมีดสั้นนะครับ ต่อไปคือเสื้อแพร อ๋อ นี่มันเหมือนขุนนางในราชวัง สลาลม สลาลมนี้นะจะเป็นพวกมารนะครับ ดาบมันเท่เหลือเกิน ฉันจะเป็นมารดีหรือไม่ อันต่อไปนะครับคือ ไร้สำนัก ว้า ดูกันดีเอาต่อเลยดีกว่าคือ ตระกูลฉุย ต่อไปคือตระกูลเชิญ มันต่างกันตรงไหนวะ และวิชาต่อไปก็คือ มูตึกหมื่นอสูร อันนี้เขาว่าเป็น สำนักย่อยที่ใช้สัตว์นะครับผม นี้ต่อไปเป็นสำนักคันที่ นี่สำนักตุ๊ดนะครับผม แต่ว่าฉันมีวิชาช่างไร้กาจเหลือเกิน อันต่อไปวังบุพานะครับ วังบุพารับเฉพาะหญิงสาวที่ยังไม่แต่งงานนะครับ คือ คนมีผัวเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับผม อันสุดท้ายนะครับคือ เกาะดอกท้อ อันนี้เกาะดอกท้อคือเป็นพวก ใช้ขุยนะครับผม ฉันจะดูอะไรดี อันนี้ผมขอเลือก เป็นที่ไหนก่อนดีวะ อันนี้ผมขอเลือกเป็นไลฟ์สำนักก่อนกันนะครับ ว่ามีข้อมูลมาก็คือ ถ้าเราไปเป็นไลฟ์สำนักก่อนแล้วเราจะได้วิชาไลฟ์สำนัก และเราสามารถที่จะไปเข้าสำนักใหญ่ได้ภายหลัง โดยที่เรามี วิชาไร้สำนักมาก่อน ไปภูเขาคนโชนกันเลย และนี่คือแมป ภูเขา คนโฉด ฉันไม่ใช่คนโฉดนะ ฉันคือคนโสด โอเคครับ แล้วเราก็เข้ามาในภูเขาคนโฉดแล้ว นี่เรามีเพื่อนหนึ่งคนนะครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก ภารกิจของเราก็คือ นั่นใคร หญิงน้อย อ๋อ เรามีแปะอีกคนนะครับ อันนี้ชื่อว่าแปะยง กลยุทธ์ทั่วล่า ในช่วงนี้หัวเขาคนโฉดมีลูกศิษย์ของสำนักแปดใหญ่ทั้งสิ้น แต่ตอนนี้พากันไปบนเขาหัวซานแล้ว ส่วนข้ามีหน้าที่รับส่งคนเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นๆ ที่ไม่ควรรู้ข้าจะข้าก็จะไม่ถาม ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าพวกเขาไปที่นั่นทำไม แต่รู้สึกว่ากำลังจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นในยุทธภพ และ นึกไม่ถึงว่า จะไปภูเขาหัวซาน ไม่ทราบว่าจะให้เบาะแสข้าบ้างได้ไหม ข้าจะตอบแทนให้อย่างงามเลย ได้ยินว่ามีศิษย์ของหุบเขาสลันคนหนึ่งอยู่ในหุบเขา แต่ก่อนนี้มีหน้าที่ ตอนก่อนแต่ก่อนหน้านี้ เขามากับศิษย์สำนักอื่น ข้าดูแล้วคนนี้น่าจะคนรู้จักเยอะนะ บางทีเจ้าอาจจะได้ข้อมูลบางอย่างจากเขาก็ได้ ขอบคุณแปะมาก ข้าจะรีบไป ขอบคุณท่านผู้เฒ่า ข้าตอบให้ท่านวันหน้าแล้วกันนะ นี่ครับ ปิดเรื่อง เปิดเรื่อง ยอมรับภารกิจกระบี่อิงฟ้า นี่แหละครับ เราได้ภารกิจใหม่นะครับ คือไปหาอู่ยุ่ย ไปกันเลย ชิว โอ้รู้สึกว่าเส้นทางจะนานเหลือเกิน เดี๋ยวฉันจะย่อให้มันง่ายแล้วกัน แล้วแล้วเราก็มาถึงที่ อู่ยุ่ยแล้วนะครับผม อ้าว เจ้าจะเลยไปไหนละ อู่ยุ่ยอยู่ตรงนี้ ข้าเห็นมันแล้ว ดื่มเหล้าขาว หาเพื่อนสักคน สหาย ไม่ทราบว่าถนนเส้นนี้เชื่อมไปยังจุดวิจารณ์กระบี่เขาหัวซานใช่หรือไม่ มึงเป็นใครวะ มาจากสำนักไหน ข้าน้อยเสี่ยวหันฟงไม่มีสำนัก จึงเตรียมตัวจะไปดูวิจารณ์กระบี่ที่เขาหัวซาน มึงกลับไปเถอะ ไม่มีกระบี่อะไรให้วิจารณ์แล้ว กระบี่อิงฟ้าก็แพ้แล้วด้วย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ใครกันที่ขโมยกระบี่ไป ก็เป็นเพราะไอ้เซียนเฉินนั่นแหละ เพราะมันทำผิดมาก เสียจนกระทบไปยังแปดสำนัก ขณะนี้ทั้งแปดสำนักต่างก็กำลังล่าตัวมันอยู่ ทำให้มันต้องหนีขึ้นไปยังยอดเขาหัวซาน ฮะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าจะไปช่วยอีกแรงแล้วกัน โอเคครับ รับภารกิจความผิดเด่นหลวงมาครับ ภารกิจต่อไปก็คือ ไปหาเซินเจิ้ง ฉันจะต้องไปไกลขนาดไหน ดีนะที่ฉันเอาม้ามาด้วย กลยุทธ์เลิศในปฐพีกำเนิดแล้ว กำเนิดเซาหลินครับ ตอนนี้เราคุยกับ หลวงจีนนะครับ ไต้ซือ หรือว่าวัดเซาหลินก็โดนเสียเจิ้นทำร้ายด้วย <laughs> ที่ข้ามาในครั้งนี้ก็เพราะได้รับคำสั่งจากอาจารย์ใหญ่ให้มาจับโจรชั่ว เสียเจิ้นทำอะไรกับเซาหลินนะ เสียเจิ้นลอบเข้ามาในหอคัมภีร์ของเซาหลินและขโมยคัมภีร์สำคัญไป ถ้าจับมันได้จะต้องถูกลงโทษอย่างหนัก ไต้ซืออย่าโมโหไปเลย ไปถามอู่ลั่งเถานะครับ ของพรรคยาจกว่าเสียเจิ้น ไม่ยอมไปลอย แม้กระทั่งยาจก อ้าว เสียเจิ้นไม่ยอมปล่อยแม้กระทั่งขยะจก แม้งานผิดอ่านถูก ปึ๊บ ชาวพระกยาจกที่ดื่มกันเก่งทุกคนเลย เจ้าเคยได้ยินโจรชั่ว เชื่อนเฉินไหม เชื่อนเฉิน ที่ข้านั่งเฝ้าอยู่ที่นี่ตั้งนานคือเพื่อจับโจรชั่วนี่แหละ เชี่ยวเฉินไม่ยอมปล่อยแม้กระทั่งพระกยาจก แต่ว่าข้าจะออกจะขอทานได้อาหารที่เหลือมาก็ไม่ง่ายนะ แต่ไอ้เชี่ยวเฉินกล้าปล่อยหมาของมันออกมาแย่งอาหารของข้า แถมยังสั่งให้หมาของมันกัดพี่น้องของข้า ถ้าแค้นนี้ไม่ชำระ พระกยาจกจะมีหน้าอยู่ในภพได้อย่างไร ถูกต้อง ลูกผู้ชายฆ่าได้ อย่าไม่ได้ เดี๋ยวกับเราไปภารกิจต่อไปก็คือ จางเถาของมูตึกบัณฑิต สงสัยเราต้องคุยกับทั้งแปดสำนักเลยนะครับ อ้าว ลูกศิษย์หมู่ตึกบัณฑิตต่างก็ชอบเล่นพิณ หมากล้อม วาดภาพ อ่านตำราทั้งนั้น ยิ่งไปกว่านี้ยังไม่ชอบยุ่งเรื่องของยุทธจักรด้วย เจ้าก็อยากจับโจรชั่ว เชี่ยนเฉินหรือ หมู่ตึกบัณฑิตของข้ากับเชี่ยนเฉินไม่เคยมีความแค้นต่อกัน แต่ไม่รู้ว่าเกิดบ้าอะไรขึ้นมา เจ้าโจรชั่วพวกนี้ทำอะไรกับหมู่ตึกบัณฑิตหรือ หมู่ตึกบัณฑิตเชื่อมต่อกับทั้งทางบกและทางน้ำมานาน แต่ไอ้โจรเชี่ยนเฉินกล้ามาเผาเรือของพวกเราเสียหายทั้งสิบกว่าลำ ทำให้พวกเราเดือดร้อนกันไปใหญ่ การกระทำของมันเลวมาก เรื่องเชื่อพวกนี้เป็นฝีมือของเชี่ยวเฉินหรือ ด้วยการลงมือของชาวแปดสำนักในครั้งนี้ ทำให้ไอ้โจรชั่วถูกล้อมไว้บนยอดเขาหัวซานแล้ว หากจอมยุทธยินดีจะไปกับโจรเหล่านี้กับพวกข้าไหม โจรพวกนี้บังอาจมาก กล้าขโมยกระบี่ล้ำค่า ยอมไม่ได้แล้ว ข้าจะรีบขึ้นเขาหัวซานไปฆ่าล้างพวกมันเดี๋ยวนี้ ไปจับโจรชั่ว ชื่อเฉิน โอเคครับได้ พบกันเพราะโลกกลมมา มีศัตรูหนึ่งคน อ้าว โอ้โห เอาอ้าวโดนแล้ว โอ้ย อ้าว อ้าว ตอนนี้เราสู้กับลูกศิษย์หมูตึงนะครับ อ้อฉันจะใช้ไม้ตายกับนายแล้วนะว้าสยบนายเจ็ดหมัด อ้าว หายไปไหนเลย อ้าว ตายแล้วเลย เดี๋ยวขอนั่งแป๊บนึงครับ ฉันจะฟื้นฟูกำลังภายในสักครู่หนึ่ง เหตุการณ์กำลังเข้มข้น ข้างหน้ามีใครตีกันอยู่ไม่รู้ ขอให้ท่านจอมยุทธทุกท่านติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ